เราเข้าสู่ในช่วงท้ายของรายการ HIMSANAM ตั้งวงเล่านะครับ อัปเดตสกอร์กับไทยลีก
ครับ
วันนี้นัด Friday Night ก็จบลงที่เป็นเมืองทองนะฮะชนะ
ชนะใช่ไหมครับ
2-1 นะครับชนะราชบุรีมิตรผลก็เก็บชัยชนะนัดแรกได้ของเมืองทอง
ฮะ
ครับ
ส่วนราชบุรีก็ ดีขึ้นมานิดนึงคือยิงได้
ครับ
ครับ
นะครับแต่ก็ยังไม่ชนะนะครับหลังจากที่ออกสตาร์ทนัดแรกชนะขอนแก่นบุกไปชนะขอนแก่นหลังจากนั้นก็3นัดยังไม่ชนะใครเสมอ
ครับ
ครับ
2แล้วก็มาแพ้ล่าสุด
ครับ
ส่วนในส่วนของ T3 มังกรฟ้าลีก
ครับ
matchday ที่3หรือว่านัดที่3 ของโซนเหนือพักไป1สัปดาห์สัปดาห์นี้ถ้าโดยภาพรวมเนี่ยดูเหมือนว่าในส่วนของโซนกรุงเทพปริมณฑล
ครับ ครับ
กลับมาแข่งขันแล้วนะฮะ
กลับมาแข่งขันครับใช่ครับ
นะครับเป็นนัดแรกนะครับแล้วก็ในส่วนของที่น่าสนใจอีกอย่างหนึ่งก็คือบรรดาทีมในโซนเหนือหลายทีมก็ดูเหมือนว่าจะกลับไปใช้สนามเหย้าของตัวเองได้แล้ว
ครับ ครับ
ครับ
อย่างเช่นน่านเองก็ประกาศแล้วว่าเขาจะกลับไปเล่นที่สนามตัวเอง
ครับ
นะครับหรือแม้กระทั่งอย่างทางด้านของตากเองก็ตาม
ครับ
นะครับทั้งสองสโมสรก็อาจจะกลับไปเล่นที่สนามตัวเองได้แล้ว
ครับ แล้วเจอกันเองด้วย
นะครับ อันนั้นคือโปรแกรมนะครับแต่เพียงแต่ว่าในส่วนของภาพรวมแล้วกันนะครับแล้วก็อย่างสี่แควเองดูเหมือนว่า
ครับผม ครับ
ยังน่าจะได้ใช้ที่สนามพิจิตรสเตเดียมแล้วล่ะ
ครับ
นะครับแต่เพียงแต่ว่าต้องดูความชัดเจนอีกทีหนึ่งหรือแม้กระทั่งอุตรดิตถ์ก็ตามนะครับที่ยังเหลือโปรแกรมว่าจะได้กลับไปเล่นที่หมอนไม้เมื่อไหร่
ครับ ครับ
ครับ
นะครับแต่โดยภาพรวมดูเหมือนจะสถานการณ์ดูดีขึ้น
ครับ
นะครับแต่การแข่งขันในหลายจังหวัดยังเป็นแบบปิดอยู่
ครับ
นะครับคงต้องดูว่าความคลี่คลายจะเริ่มมากขึ้นไหมจะเริ่มเปิดให้สนามบางสนามได้หรือเปล่า
ครับ ครับ
นะครับอันนี้คงต้องตามผมเชื่อว่าสิ้นเดือนนี้นะฮะเพราะ
ครับ
ครับ
ว่าต้องอย่าลืมว่าเดือนนี้คือเดือนของการที่เป็นการประเมิน
ครับ
การจัดการแข่งขันในภาพรวมของฟุตบอลไทย
ครับ
ครับ
นะครับซึ่งในส่วนของฝ่ายจัดเองก็คือไทยลีกเองต้องรวบรวมข้อมูลเพื่อน่าจะต้องไปคุยกับสบค
ครับ
ครับ
ในการที่จะต้องวางมาตรการกับการแข่งขันนะครับในต่อไปนะครับอันนี้
อ้าวแต่ได้ยินข่าวบอกจะยุบสบคก่อนแล้วไม่ใช่เหรอ
เอาดิ
<laughs> เลยปรึกษาใครอ่ะ
อันไหนจะไปก่อนกันใช่ไหม
ไม่รู้อ่ะโค้ชกับสบคใครไปก่อน
แต่นี้มาดูโปรแกรมวันเสาร์3คู่ครับภาพรวมตอนนี้อันดับ
ครับ
1-2 ของตารางก็ยังอยู่ที่อุทัยธานีกับพิษณุโลกนะครับ
ครับผม
ครับ
ที่ยังคงเบียดกันอยู่แล้วก็เป็นตามความคาดหมายด้วยนะครับตารางคะแนนที่เราเห็นก็คือเตะ2นัดมี6แต้ม
ครับ ครับ
นะครับซึ่งก็ยังเป็น2ทีมที่ยังไม่เสียประตูด้วยนะฮะ
ครับ
ครับ
ทั้ง2ทีมเลยนะครับทีนี้มาดูโปรแกรมกันหน่อยครับ
ครับ
โซนเหนือของเราในวันเสาร์
ครับ
คู่แรกเลยฮะกำแพงเพชร
ครับ
สดกับทางด้านของ
เชียงรายซิตี้
เชียงรายซิตี้
ที่ขานุวรรักษ์บุรี
ครับผม
อ่ะกวางน้อย
ครับ กวางน้อย
เป็นไงบ้างครับ วันเสาร์นี่ของโซนเหนือเราเตะ 3:30 หมดเลยนะฮะ
ครับ
3:30หมดเลยครับ
วันเสาร์นี่เป็นไงฮะกำแพงเพชรอันดับที่12ครับบ๊วยของตาราง
ครับผมก็เพิ่งแพ้อุตรดิตถ์มา 0-2 นะครับส่วนเชียงรายก็ชนะนอร์เทิร์นตาก
ครับ
3-2 โดยที่ว่าโค้ชยิ่งลงไปยิงให้2ประตูนะครับ
ฮ่า
ตรงนี้เนี่ย
เจ๋งอ่ะ
ผมดูว่าทาง กำแพงก็น่าจะใช้บริการนักเตะเดิมๆที่เล่นรู้กับโค้ชเสกทั้งเจ้านักรบคุ้มเมฆเนี่ยภูผาภาคทัน
ใช่ อืม
ธีรวัฒน์หลำเมฆพวกนี้เขาน่าจะเป็นตัวหลักของวัน
อืม
ครับ
นั้นนะครับ ส่วนทางเชียงรายเนี่ยก็ยังมีทั้ง ตัวประสบการณ์ก็อย่างนพพลอุดมนะครับ
ครับ
เอกลักษณ์ทองกิจ
อืม
หรือว่าริวจิฮิโรตะที่เป็นตัวญี่ปุ่นที่มาช่วยนะครับ
ใช่ใช่ใช่
ซึ่งดูแล้วความได้เปรียบเนี่ยด้านผู้เล่นเนี่ยตัวผู้เล่น คือจะอยู่ที่ทางทีมเยือนนะครับแล้วก็ถามว่าการอยู่ร่วมกันการใช้เด็กเล่นมันก็มีส่วนเหมือนกันแต่ว่าตัวประสบการณ์ทางทีมเยือนจะมีมากกว่า
อืม อืม ใช่ใช่ผมก็มองเหมือนกันว่าประสบการณ์นี่น่าจะเยอะกว่าอยู่ละสำหรับทีมเยือนครับ
ครับ ครับผม ตรงนี้ผมคิดว่านะครับ น่าจะเป็นทีมเยือนนะครับที่จะไปเก็บ3แต้มในนัดนี้ครับผม
อื
พี่หนุ่มว่าไง
ม
แต่ว่าผมไม่แขวนครับ
เอา
<laughs> ที่สามผมไม่แขวนครับ
เดี๋ยวแอดเริ่มมั่วแล้วนะแอดครับแอดกำแพงเพชรกับเชียงรายซิตี้ครับวันนี้ขึ้นมาทางไหนครับเป็นเชียงรายล้านนาวัดโบสถ์นะฮะวันนี้เตะวันอาทิตย์แล้วครับ
โอ้เป็นล้านนาเฉยเลย
ทีนี้ในส่วนของ ภาพรวมเนี่ยคุณมองว่า เชียงรายซิตี้เหรอ
ครับน่าจะชนะ 2-0
น่าจะชนะ 2-0 ด้วยใช่ไหม
ครับผม
คือผมแปลกใจทำไมในส่วนของ นักเตะบราซิลที่โค้ชเสกมีในฤดูกาลนี้ถึง ยังไม่ฉายวะ
ครับ
ทั้งนั้นที่แกเป็นคนที่มองนักเตะไม่น่าพลาดอ่ะ
มัน
มีกองหน้ามาคนหนึ่งด้วยนะนั่งกองหน้ากองกลางกองหลังที่ใช้แกนที่เป็นนักเตะต่างชาติอ่ะ
ความ ครับ ครับ ครับ
แต่เราเอาเด็ก 18เด็กอะไรมาเล่นประกอบ
ครับ แต่ตัวความหวังของเขามันจะเป็นที่ชุดเด็กพวกนี้มากกว่าผมดูทรงแล้วคือเป็นอย่างนั้น
ตอนนี้ก็ติดแฮชแท็กสู้ทุกวินาทีนะครับสำหรับทางด้านของกำแพงเพชรของโค้ชเสกของผมนะครับ
ครับ ครับ
ก็ต้องดูแล้วครับว่าพี่เสกสู้เต็มที่น้องเด็กสู้เต็มที่เนี่ย
ครับ
จะ พลิก เกมที่จะคุณตะฟันธงว่าเป็นเชียงรายชนะได้หรือเปล่า
สถานการณ์ครับผม ครับ
นะลองดูแล้วกันนะครับทีนี้ในส่วนของคู่ที่2ครับในสัปดาห์นี้วันเสาร์ ไปที่พิษณุโลกแล้วกันเด็กๆขึ้นพิษณุโลกมาแล้วนะฮะพิษณุโลกพบกับสี่แควโอ้โหคู่นี้นี่ผมว่า
ครับผม ครับ ซีแควร์ครับผม
น่าสนุกนะน่าสนุกนะน่าสนุกนะ
สนุกอะครับเป็นอะไรที่ผมว่าเป็นบิ๊กแมตช์ของวันเสาร์นี่เลยในที3เนี่ยผมว่านะครับ
นะครับเป็นไงฮะ
ว่าตอนนี้คือเรามาดูแล้วเนี่ยอันดับพิโลกอาจจะดีกว่าอยู่อันดับ2นะครับสี่แควอันดับ5แต่ว่าถามว่าสี่แควผลงานเขาก็ดีเขาก็ไม่ได้แพ้ใคร
ครับครับ อืม
นะครับ
ใช่คือได้มา2เกมเนี่ยสี่แควชนะ1แล้วก็เสมอ1ชนะก็คือชนะกำแพงเพชรแล้วก็เสมอคือเสมอล่าสุดกับวัดโบสถ์
ครับผม ครับ ใช่ครับ
ไล่ตามทีเสมอด้วยนะครับวัดโบสถ์ขึ้นนำก่อน
ครับ ครับซึ่งผมว่าเนี่ยตอนนี้คือทาง พิโลกเนี่ยก็จะต้องส่งทั้งนภัสเนี่ยทำรงสุปกรณ์นะครับ
อืม
สรันศรีเดชพวกเนี้ยต้องนำทัพละว่าล่าสุด
อ้าวจริงเหรอไม่ใช้พวกต่างชาติเลยเหรอ
<laughs> ต่างชาติก็
คุณ ต้องอย่าลืมนะว่าต่างชาติของเขาเองเนี่ยเขายังถือว่า
ครับ
ยังไม่สามารถออกอาวุธได้อย่างที่อยากให้เป็น
ครับ ครับอย่างมาเทน่าครับ
นะ คือเบอร์10เบอร์11เบอร์12เนี่ยนะครับวินิซิอุสมาเซนาหรือแม้กระทั่งอย่างอเดหลุยเนี่ย
ครับ เทน่า ครับผม
3เบอร์เนี่ย
ครับ
ค่าตัวขนาดนี้ยังยิงได้แค่ลูกเดียวอะ
ครับ แล้วตอนนี้มันกลายมาเป็นครับผม
รวมกันนะไม่ใช่ว่าคนละลูกนะเนี่ยอันนี้คือยังเป็นน่าจะเป็นจุดที่โค้ชบูต้องพยายามรีดศักยภาพ
ครับ ครับ ครับ
นักเตะเหล่านี้ออกมาให้ได้
ครับ
ถึงเวลาหรือยังกับการที่จะปล่อยของ
ครับ
ในวันเสาร์นี้
ครับแล้วก็กลายเป็นแข้งไทยเก๋าอะอย่างสลันกับนภัสเนี่ยที่คอยจะมายิงประตูให้ทีมด้วยซ้ำส่วนหน้าตัวเก๋าที่จะมาเป็นความหวังให้ทีมด้วยซ้ำตอนหลังเนี่ย
คือ ก็นั่นแหละคือยิง3ลูกเนี่ยเป็นนักเตะไทย2อ่ะซึ่งมันผิดคาดไปนิดนึง
ครับ ครับ ครับ
เนาะสำห
ซึ่ง
รับพี่โลกเอง
หลายๆคนก็จะโฟกัสไปที่ต่างชาติของเขาที่มีอยู่
ถูก
ครับ
คือผ่านเกมที่ไม่ง่ายอย่างเกมกับน่านเนี่ยสลันเองก็ยังพูดกับคุณเลยใช่ไหม
ครับ
ว่ามันกดดันมากนะ
ครับ
ครองเกมทั้งเกม กดดันตลอด
ครับ
กว่าจะยิงประตูได้
ครับ
ใช่ไหม
ครับ
นักเตะเหมือนรนเองด้วยเริ่มเกรงเองด้วย
ครับ
ยังดีที่ได้สรัน
ครับ
นะด้วยความเก๋า
ครับ
นะครับนี่คือสิ่งที่ยังมีตัวทีเด็ดอย่างพวกนี้อยู่
ครับ
นะเพราะฉะนั้นพิโลกเอง เป้าหมายเขาสูงไงใช่ไหมอย่างประธานสโมสรเองล่าสุดก็บอกว่า
ครับ
อยากให้จบสัปดาห์นี้เป็นจ่าฝูงนะคุณโหน่ง
อ๋อ ครับ
นี่คือพิษณุโลก
ครับ
ที่ประกาศไว้ สี่แควจะให้คำตอบมองแล้วสี่แควเป็นไง
ผมว่าสีแควไม่ยอมครับ
<laughs> เป็นไงบ้างฮะ
ผมว่าสีแควไงไม่ยอมอ่ะเขาก็มีดีอ่ะอย่างไอ้เจ้าจูเลียสชูคูม่าเงี้ย
อ๋อจูเลียสชาวไนจีเรีย
หรือที่วาเหนือเกตอาจารย์เบียร์เนี่ยก็เก๋า
ใช่ใช่ใช่ คือผมดูในเกมที่สี่แควเจอกับวัดโบสถ์มาเนี่ย ผมมองเลยว่าอาจารย์ที่วาเนี่ยเก็บทุกเม็ดจริงๆกองหลังเนี่ยยืนได้นิ่งมาก
ครับ แล้วอย่าลืมเพิ่มยศโตเขียวอีกคนหนึ่งนะ
เล่นกับพวกตัวต่างชาติได้ดีเล่นกับตัวต่างชาติดีและตัวบราซิลของเขาไอ้ตัวอาร์เจนตินาของเขาดิเอโก้ที่ยิงกำแพงเพชรเนี่ย
ไอ้หนุ่มหน้าตีคนเนี้ย ครับ ครับ
เกมที่เจอวัดโบสถ์อาจจะไม่ยิงก็จริงเนี่ยเป็นตัวทีเด็ดเหมือนกันนะ
ครับ ครับ เพราะนั้นครับผม
ความแม่นของการวางบอลไปเนี่ยมัน ใช้ได้เลย
ครับ เพราะฉะนั้นผมว่าสีแควเนี่ยไม่ยอมให้พิโลกผ่านง่ายๆแน่นอนครับ
เพราะนั้นเกม
ผมว่าเกมนี้ตั้งไว้ที่0-0ครับเสมอแบบไม่มีสกอร์เลยล่ะครับ
เสมอมีสกอร์ใช่ไหม
เพราะว่าสีแควเข้ามาแนวสิงเสมออยู่แล้ว
สี่แควไม่ยอมแต่
<laughs>
ครับผม
จะทำได้ไหม
นั่นนะครับ
นะมันอยู่ที่ว่าสี่แควจะทำได้ไหมใครก็ไม่ยอมหรอก
ครับผม
ทีมเยือนนะไม่มีใครยอมหรอกแต่จะสู้ได้ไหมแค่นั้นเอง
แล้วสังเกตแล้วทีมเล็กๆอ่ะ
แล้วคุณบอก
หลายๆทีมอ่ะเขาไม่ค่อยผ่านกันง่ายๆนะอย่างน่านอย่างอะไรเงี้ยอ่ะ
ฮะ คุณหนึ่งอะไรจะถามผมตอบไปเลยก็ได้ 2-0 พี่โลกชนะ
ไอ้ยะเอา
2-0 นะ
เอาไหนบอกไม่แกวน <laughs> มาแล้ว
เพราะว่าผมดูสี่แควเจอวัดโบสถ์นะยังก็ต้องชนะ ใช่ไหม ก็ยังไม่ชนะ เอ้าทำไมเงียบอ่ะต่อดิ
ไม่ใช่ก็อย่างที่พูดไงว่า ผมก็ต้องเปิดพวกคุณก็ต้องเป็นคนตบซิใช่ไหม
ครับ
อ๋อ
ผมเปิดประเด็นมาให้เห็นไงว่าอย่างสี่แควที่เล่นอยู่เนี่ย
ครับ ครับ
ตัวที่เขามีอยู่ตอนเนี้ยเขาก็เล่นได้ในจังหวะ counter attack
ครับ
ครับ
ถูกไหมครับแต่เพียงแต่ว่าเขาจะสามารถทำให้เขาเองเนี่ยบุกมาชนะพิโลกได้หรือเปล่า
ครับ
ครับ
ก็เป็นคำถามที่เราคงต้องตามกันแต่เกมคู่นี้ผมว่าน่าจะสู้กันสนุก
อ่า
ครับผม
คุณว่าเท่าไหร่อ่ะ
นะครับ
ผมอยากถามคุณมั่ง
ผมไม่ ฟัน
อ่ะ
ธงถ้าผมมองนะผมมองว่าออกเสมอในมุมผมนะ
อ่า อ่าอ่า
ผมมองว่าออกเสมอเพราะว่า
ไม่ก็มุมของไผของมันไง
นะครับแต่เพียงแต่ว่าเราก็ต้องให้เกียรติกันว่าเฮ้ยผมไม่มีหน้าที่ต้องมานั่งฟันธง
ครับ
ใช่ใช่
ครับครับ
นะครับเพียงแต่ว่าถ้าโดยภาพรวมของคู่นี้ที่เป็นคู่เอกด้วยเนี่ย
ครับ
สนุกแน่
ผมมองว่าคู่นี้สนุก
ครับ
ครับ
นะครับน่าจะสู้กันได้ดี
ครับ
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 นะครับเพราะว่าสตาฟหัวหน้าโค้ชเองก็ ตัวคุณสารัตน์พวงทรัพย์เองเนี่ยผมก็มองว่าเขาเองก็
ครับ
พอจะมีวิธีการในการเล่น
ครับ
นะครับอันนี้ลองต้องติดตามดูเพราะนักเตะในสังกัดเขาที่ดึงมาจากนอร์เทิร์นตากหลายคนเหมือนกันก็ยังเป็นแกนให้เขาอยู่
ครับ ใช่ครับ
นะครับอันนี้ก็คือสิ่งที่ต้องติดตามกันนะครับ
ครับ
ส่วนอีกคู่หนึ่งครับวันเสาร์
ครับ
เป็นไงครับ
ครับผม ดาร์บี้แมตช์เมืองตากครับตอนนี้
ครับ
นอร์เทิร์นตาก
ระหว่าง
ดาร์บี้แบตเมืองตาก
พบกับ นอร์เทิร์นตากพบกับแม่สอดครับ
อ๋อนครแม่สอดนะครับ
นครแม่สอดนะครับ
เรียกว่าเจอกันในช่วงเวลาที่ถูกคู่มากครับ
ครับ
ครับผม
เพราะยังไม่มีแต้มด้วยกันทั้งคู่ฮะ
ครับผมอันดับ10กับ11
<laughs>
ครับ
เป็นไงครับคู่นี้
นี่ ผมจะให้ลองมาดูที่ขุมกำลังของทางนอร์เทิร์นก่อน
ครับ
นอร์เทิร์นเนี่ยเขาไม่เปิดโผผู้เล่น ก่อนพร้อมกับทีมอื่นนะแต่พอเปิดมานี่ตัวเก่าเข้าไปร่วมทีมอย่างเยอะครับ
ถูก ผม
อดีต
เห็นแล้วผมยังไม่น่าเชื่อนะ
ดาวซันโวโซนอีสานของโคราชอ่ะพร้อม
ใช่
ครับ
พงษ์การสำโรงอ่ะเจ้าเอองลีเนี่ยมาอยู่กับทีมนี้
ใช่
ครับ
ไอ้เจ้าพลธกรหรือว่าทพลโทสันเทียเนี่ยอดีตเยาวชนทีมชาติเนี่ย
ใช่
ก็มาร่วมกับทีมนี้แล้วก็
ไม่ธรรมดา
จอมเก่าที่เคยเล่นโซนเหนือเราอย่างนิพนธ์พันพร้อม
ครับ
นั่นน่ะสิ
ก็ยังมาอยู่ที่นี่
นะ
นั่นนะครับ
คือไม่ส่วนหนึ่งผมมองว่ายังไงบารมีของโค้ช
ใช่ครับ
เขาได้กิจมีศรีสุขมาถูกไหมครับซึ่งโค้ชคนนี้เนี่ยอยู่อีสาน
ใช่ครับ ครับ ครับ
ดังอย่างเมืองลงเมืองเลยผมก็เคยเจอกันมาละนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย
ครับครับอาจารย์กิตครับ
บารมีของโค้ชเนี่ย
ครับ
มันส่งให้กับการที่เขากำลังจะสร้างทีมมันผมถึงบอกว่านอร์เทิร์นตากทีมนี้ใครเจอก็ไม่สนุกนะ
ครับ
อย่างของเชียงรายซิตี้เองเนี่ย
ครับก็เอาลงยากเหมือนกัน
ก็มาใช่ไหมฮะนะเพราะนั้นผมถึงบอกว่า
ครับ
ผมว่าเผลอๆเนี่ยนครแม่สอดเองจะบ๊วยสุดอะตอนเนี้ย
โอ้ นั่นครับเพราะว่าเรามาดูแล้วเนี่ยอย่างนครแม่สอดก็จะมีตัวที่พอเป็นความหวังก็อย่างอนุชาพันทองนะครับคริสต์มาสสมเป็นพวกนี้ แล้วก็ มันแบบเราดูแล้วอ่ะคือ อีกส่วนหนึ่งก็เป็นเด็กเด็กที่มหาลัยเหมือนกันนั่นก็เด็กโรงเรียนกีฬาเด็กที่อยู่แถวแถวโซนท้องถิ่นแถวนั้นเหมือนกัน
ใช่ใช่ใช่ คือเล่นมา2เกมยังยิงทีมไหนไม่ได้อะนะ
นั่นนะครับ
ผิดกับนอร์เทิร์นตากอาจจะแพ้มาหรือใช่
แต่มีสกอร์ ครับ
นี่คือสิ่ง
แล้วก็แพ้แบบไม่ได้แพ้เยอะด้วยอะครับแพ้แบบสูสีอะครับ
นะ
ครับ
นั้นบอกแล้วว่าวันเกมดาร์บี้แมตช์ของเมืองตากเนี่ย
ครับ
มองแล้วเนี่ยนอร์เทิร์นตากไหม
น่าจะชนะครับ
มองอย่างนั้นใช่ไหม
แน่นอนครับผมว่าชนะแน่นอน
สกอร์
แต่ก็ให้สัก1-0ก่อนนะครับ
1-0นะฮะ
ครับน่าจะเป็น3แต้มแรกของนอร์เทิร์นนะครับ
คุณโหน่งแล้วครับ คู่นี้
คู่นี้ไม่ขวางครับไม่ขวางคุณตะ
เอา
คู่นี้ผมตามน้ำครับ
เอา
<laughs> อยู่เป็น <laughs> อ่ะทีนี้วันอาทิตย์ครับวันอาทิตย์ของเกม T3 ผมไปที่คู่เอกเลยแล้วกันครับ
ครับผม
อุทัยธานีพบกับแม่โจ้ยูไนเต็ดครับ
ครับผม
คาวบอยแม่โจ้ไหวไหมฮะไปเยือนคราวนี้
ตอนนี้คือ
เหนื่อยครับตัวเจ็บเยอะ
ผลงานเขาก็ชนะกันมาทั้งคู่นะครับ
เขาเป็นสุภาพบุรุษมากเนาะเขาเจ็บกี่ตัวเขาเจ็บใครมั่งเขาประกาศหมดเลยอ่ะ
ครับ
ครับ
เขาไม่ปิดบัง
<laughs> ยังไงฮะ
ก็คือถามว่า ทางเจ้าบ้านเนี่ยก็จะใช้ตัวเก่าๆลงบทแน่นอน ทั้งดัสกรกีรติมงคลนี่น่าจะมานำแล้วครับ
ก็ดู ไม่คือประเด็นของอุทัยธานีเนี่ย โอเค คือมองแล้วยังไงก็เหนือ
ครับ
ใช่ไหมแต่ที่ผมอยากจะเปิดประเด็นก็คือ กลุ่มพวกนักเตะที่เป็นนักเตะไทยแต่เก๋า
ครับ
ผมว่าไม่รู้เป็นเพราะอะไรหรือว่าน้ายังไม่ใช้น้าเชิดยังไม่ค่อยอยากใช้หรือเปล่าเพราะอย่างกรีติอุสอย่างในแอดตอนเนี้ยนะฮะ
ครับ ครับ
กรีติเขียวสมบัติมงคลทศไกรสุทธินันท์พุกหอมเนี่ย
ครับ
3 คนเนี่ยลงสนามรวมกันยังไม่ถึงครึ่งแรกเลยอ่ะ
ครับ
อ๋อ
ครับ
สุทธินันท์ยังไม่ลงเลยอ่ะ
ครับสุนินันท์นี่ยัง
กรีติลง 30 นาที
ยังไม่ถึง 45 นาทีงั้นเถอะรวมกันแล้วนะ
โอเคครับผม
ใช่มงคลทศไกรลงไป15 นาทีอย่างเงี้ย
ครับ
คือมันหมายความว่าไงคุณตา
คือมงคลนี่ถ้าคุยนี่บอกว่าเจ็บยังไม่สมบูรณ์เท่าไหร่
นั่นแหละผมคิดแล้
แต่ว่าพอให้เล่นก็คือจังหวะจะเป็นแนวว่า
ว
อีกเหลืออีกสักไม่กี่นาทีให้ลงไปยืดเส้นยืดสายสักหน่อยอะไรเงี้ย
นะคือหลักๆตอนนี้จะเป็นเจ้าโก้ซะ
ครับเจ้าโก้นี่เป็นหลัก
ดัสกรนะฮะมีณรงค์จันทร์เสวก
ครับ ณรงค์เสวกครับผม
นะนี่เล่นครบ180 นาทีเลยนะฮะ2 เกมติดนะครับวัฒนาพลายนุ่มอะไรเงี้ย
ครับ อ๋อนี้ของตายครับ
นะคือกลุ่มเนี้ยเขาเล่นของเขาอยู่แล้วก็พวกตัวต่างชาติ
ครับ ครับ
นะครับดอสซันโตสยิงเป็นลูกหนึ่งนะครับหรือจูเนียร์โลเปสอย่างเงี้ยนะฮะบราซิลนี่ก็ลงหรือแม้กระทั่งอย่างเจ้าซิกูซี่ซึ่งคนเนี้ยน่าสนใจนะเป็นไนจีเรียแต่ยิงเป็นลูกหนึ่งเร็วอย่าง
ครับ ครับ ครับ
เร็ววยอย่างว่อประมาณนั้นนะครับ
ครับผม
คนเนี้ยอย่างเงี้ย
ครับ
เนี่ยคือแกนหลักของอุทัยในช่วงนี้
ครับ
นะ
ซึ่งก็คงต้องจัดทัพใหญ่เพื่อรอแม่โจ้เพราะ แม่โจ้เองก็เพิ่ง
แต่แม่โจเปิดหน้ามากไป
ครับผม
ตอนนี้เอาบอกล่าสุดเจ้าเช่เจ็บอีก
เช่ก็เจ็บอีก <laughs> แต่เช่ก็คุยผมว่ารอดูตัวเองอยู่เหมือนกันว่าจะไหวไหม
โอเคแต่วันนี้ในส่วนของเจ้าบ้านปึกขนาดนี้ทีมเยือนล่ะ
ทีมเยือน
ที่แน่ๆเรารู้แน่ตอนนี้อาเช่เจ็บเซดูเจ็บ
ครับ ครับ
ที่เหลือนี่สมบูรณ์เต็มที่ไหม
ก็จะมีเจ้าปาล์มจะได้ลงไปเป็นแทนเด็กอยู่23อีกหรือเปล่าจะเป็นแผนแบบนั้นอยู่ไหม
นะต้องดูแท็กติกใช่ไหม
นั่นนะต้องดูว่าเขาจะลงเต็มเวลาไหมแต่เจ้าลุ่งลุ่งระวินพาโสภะนี่แน่นอน
ปาล์มในที่นี้หมายถึงว่ารณชัยพงษ์พุทธานะฮะ
สงทาครับผมแล้วเจ้าลุ่งระวินพาโสภะนี่ก็น่าจะเป็นตัวหลักลงตลอดตรงนี้แล้วก็ยิงด้วยนะที่ผ่านมานะครับ
อืม อืม อืม
แล้วก็จะมีอย่างเจ้านันวิชิตนันอย่างเงี้ย
นั่นแกนกองหลัง
เจ้าเอ็มสอนธนัทตรงนี้
พวกคือกองหลังก็ยังเก๋าอยู่นะครับสอนธนัทอลงทรงพลอย่างเงี้ยนะฮะ
ครับ สมพลนะครับ
แต่ทีนี้ลองดูว่าอัชชาวุธจะได้ลงไหมหรือแม้กระทั่งอย่างภูวพัฒน์
ครับผม โอพัฒน์ก็ยังเห็นไม่ส่งชื่อ
จะไหวไหมจะไหวไหม
อาชาวุธยังมีชื่อบ้างแล้วก็ยัง มีใครครับก็จะเป็น
เจ้าปัวเหรอ
เจ้าปัวนะครับภูพัฒน์
ใช่ใช่เจ้าปัวภูธนัท
พอวันนั้นไป
ภูวพัฒน์โทษภูวพัฒน์
ที่แพร่ยุทธจักรก็ถามเจ้าปัวกับเจ้าตั้มได้ลงบ้างไหม
อืม
คนเมืองน่านเหมือนกันหรอ
นั่นเหมือนกันครับผมเนี่ย
คนเมืองน่านเหมือนกันเพราะฉะนั้นเนี่ย ตัวที่เป็นเกมรับของแม่โจ้เนี่ยอาจจะไม่มีปัญหา
ครับ
ใช่ไหมหรือแม้กระทั่งอย่างทางด้านของไคออน
ครับ
นะครับซึ่งก็เป็นต่างชาติคนเดียว
ครับ
ของทีมตอนนี้
ครับ
นะครับแต่ประสิทธิภาพเกมรุก อันนี้คือสิ่งที่คงจะต้องดูว่าจะมีพิษสงพอที่จะไปบดหรือว่ากดอุทัยได้หรือเปล่า
ครับ ครับ
นะเพราะว่าอย่างเจ้าปาล์มเองมีโอกาสลงทั้งเต็มเกมไหมซึ่ง ไม่รู้เหมือนกันนะครับแต่ต้องเปลี่ยนแท็กติกในการเล่นไหมถ้าเกิดเช่ไม่สามารถลงได้อะไรเงี้ยนะฮะ
ครับ ครับ
อ่ะเกมวันนี้เกมคู่นี้เป็นไงฮะคู่เอกของวันอาทิตย์
ผมว่าเจ้าบ้านนะก็ตามฟอร์มครับชนะแน่นอนแต่ครั้งเนี้ย ไข่อาจจะแตกครับ
จริงเหรอ
ผมว่าผมเชื่อในศักยภาพของดาวยิงแม่โจ้หลายๆคนว่าเขาน่าจะทำได้
เพราะนั้น
ผมให้ 2-1 ครับ
2-1 นะฮะ
ครับผม
เจ้าบ้านยังคงรักษาสกอร์เหนียวแน่นคือ2ลูกทุกนัด
ครับผม
ผมว่า3-0นะ
ผมก็มองเหมือนกันนะผมว่าแม่โจ้ไม่น่ารอดเยอะไม่น่าจะยิงประตูได้
เพราะมันขาดหลายตัวเกิน
ใช่ใช่ตัวหลักด้วย
แล้วจะหวังพึ่งเจ้าปามันแบกเป็นเดอะแบกนี่เหนื่อยนะปาล์มเหนื่อย
แล้วกฤษดาถาพิงยศอย่างนี้ยังไม่น่าจะไหวอ่ะ
ยังไม่สมบูรณ์เท่าไหร่
ยังไม่สมบูรณ์นะ
ยังไม่ไหวอ่ะยัง
นะเจ้าเบนนะ
ครับ
ไม่ไหวอ่ะนะ
ยังไม่สมบูรณ์เท่าไหร่
นะ
ดูวิ่งเหมือนยังมีเจ็บอยู่นิดๆหน่อยๆ
วัน เสาร์นี้เจ้าตามวัชระปั้นมูลประตูนี่ทำงานหนักแน่ครับ
นะเพราะนั้นมองว่าอ่ะ2-1แต่ยังไงเจ้าบ้านชนะว่างั้นเถอะ
ครับผม
อีก2คู่ที่เหลือฮะเร็ว น่านเจอกับอุตรดิตถ์
น่าน FC ครับเจออุตรดิตถ์ครับผม
ครับ
อิตรดุษ
อันนี้ดาร์บี้แบบทุ่งฮงนะ
น้าไม่มาทุ่งโฮงครับใช้สนามร่วมกัน <laughs> แต่ไม่ใช่เจ้าบ้านนะคู่
น่าจะเป็น ไม่น่าจะเป็นดาร์บี้แมตช์สุดท้าย
ครับ
ของทุ่งฮงเพราะว่า
ทิ้งท้ายโควิดนะครับ
น่าจะกลับละแล้วก็อาจจะเป็นดาร์บี้แมตช์ซีต้าเจอร์ซี่ก็ได้นะว่า 2ทีมที่ใช้แบรนด์เดียวกัน
ครับผม ซีต้าเหมือนกันครับผมครับ
เป็นไงฮะ
ก็คือถามว่าดูแล้วตอนนี้คือ น่านเนี่ยเขาเหมือนเขาทีมเขาไม่เท่าไหร่นะครับแต่ว่าเขาสู้นะครับ
อืม
ก็มีเสมอมีแพ้แล้วแต่ว่าเขาก็แพ้เนี่ยอย่างล่าสุดแพ้ทีมที่ว่าเต็งๆอย่างพิษโลกแค่เม็ดเดียว
เม็ดเดียว
อืม
นั่นนะครับ
อืม
อืม
ส่วนอุตรดิตถ์ก็ล่าสุดก็ชนะมานะครับแต่ก็ชนะกำแพงเพชรอย่างนี้นะก็ยังดูน่าจะมีความมั่นใจเข้ามาอยู่บ้างนะครับตัวหลักๆของน่านก็เนี่ยครับในภาพเลยครับณัฐพงษ์มีมณีนะเจ้ามิ้วคนนี้ครับ
ครับครับ คนเดียวด้วย
แล้วที่ว่าเป็นตัวหลักๆที่เหลือก็จะเป็นศิวนันท์ชัยปัญญาสินตัวนี้นี่เหมือนกับขึ้นไปเป็นผู้ช่วยโค้ชด้วยเล่นด้วย
อืมอืม
นะครับส่วนทางอุตรดิตถ์นี่ก็ไม่ต้องพูดถึงครับฉัตรชัยนาควิจิตรอย่างนี้วิทยาโพยอดไกรกิติอินุเทนนี่ก็คือประสบการณ์
อืม ใช่ นะ
เยอะครับวันนี้
ภูฟ้าด้วยนะ
ภูฟ้านี่ก็เหมือนกับปูนละจะลงเล่นละอย่างเงี้ย
คือจริงๆเนี่ยอีกคนหนึ่งที่ผมอยากให้จับตามองก็คือนักเตะที่ยืมตัวมาจากชัยนาท
ครับ
กฤษวินชัยศรีชินศรี
ครับผม
นะคนเนี้ยนะ
ครับครับ
คนนี้ก็ถือว่าเด่นนะเป็นนักเตะดาวรุ่งคนหนึ่งเหมือนกัน
ครับ ครับ
เพราะนั้นดูแล้วโอกาส น่านไหวไหมเจออุตรดิตถ์
ผมว่าก็อาจจะต้านยากครับแต่ว่าก็คงอุตรดิตถ์ก็คงชนะกลับไปไม่เยอะผมให้แค่1-0แล้วกันครับอุตรดิตถ์ชนะ
เป็นอุตรดิตถ์ชนะ 1-0 นะฮะ
ครับ
อย่าบอกว่าฉัตรชัยยิงอีกนะ
ก็
<laughs> ทีมนี้มีคนเดียวที่ยิงได้
ถ้าเป็นไปได้ก็คงจะเป็นเช่นนั้น
เดี๋ยวดูแล้วกันเราดูแล้วกันเพราะว่าต่างชาติเขามีอยู่2คนก็ยังไม่เด่นเท่าไหร่อย่างฮูม่าเองก็ยังไม่เด่นนะฮะทีนี้มาคู่สุดท้ายครับเชียงรายล้านนาพบกับวัดโบสถ์
ครับผม ครับ ครับผม ครับ
แอดเขานี่ advance ขึ้นไปอีกฮะ
ครับ
นอกเหนือจากภาษาญี่ปุ่นแล้วมีภาษาอาหรับโผล่ด้วยฮะ
ครับผม
<laughs> สำหรับทางด้านของแอดของเชียงรายล้านนา
แล้ว ยังมีอัคราล้านนาเข้ามาเสริมนิดหน่อย
ว่าไงฮะว่าไงเชิญ
ก็ดูจากผลงานแล้วเนี่ยเขาก็ยังถือว่ามีแข้งเก๋านะครับที่อยู่กับทีมอย่างเช่น จ่าแซมนะวิสิตประกองพันธ์เนี่ยครับเจ้าโจหลังกิติทัศน์ประจันตศรีหรือจันน็อตณัฐวัฒน์วงศ์ประเสริฐเนี่ยก็คือเป็นตัวประสบการณ์ที่ยังคอย
อืม อืม
control น้องๆอยู่
ใช่ใช่ใช่
แต่บางครั้งมาดูเกมหนักๆเกม ที่เจอกดดันเข้ามากกลุ่มพวกนี้เขาก็โรยเหมือนกันนะเพราะว่าอายุเขาก็เยอะกันละ
ครับ ครับ
ถ้ามาเจอทีมเยือนเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นนักเตะที่เขาจะเล่นด้วยกันมาตลอดนะอย่างโอกาน่าอย่างเงี้ยตัวต่างชาติของเขาที่วัดโบสถ์ที่เขาจะเป็นคนคอยที่แบบ
อืมอืมอืม ครับ
ตัว
พักบอลให้
เป็นพักบอล
พักบอลหม่งเช็ดหม่งชงให้เพื่อน
คอยเปิดคอยจ่ายนะครับ
คือคล้ายๆตำแหน่งคือวิธีการเล่นเนี่ยผมมองคล้ายๆสมัยลูกากูเล่นให้กับอินเตอร์
แล้วก็จะมี ใช่ครับ
คือเขาจะใช้อาศัยตัวร่างกายที่ใหญ่คอยพักบอลให้แล้วก็ออกซ้ายออกขวาให้เพื่อนนะฮะ
ครับ ครับ เล่นบอลมันสมองนะ
อ่าอ่าอ่า
ก็จะมีตัวหลักๆก็จะเป็นอย่างนฤทธิ์คล้ายทรัพย์เนี่ย
อืม
แล้วก็ศรีชัยคุ้มญาติพวกนี้ของตัวไทยเราแล้วก็รวมกับเด็กดาวรุ่งอีกหลายๆคนนะครับ
ครับ
ซึ่งดูแล้วผมว่า จากที่เราดูอย่างหลายนัดเขาจะเสียทีมเจ้าบ้านการยืนระยะเนี่ยตลอดจะมาเสียประตูช่วงท้ายๆอะไรเงี้ยครับ
อื ม อืมอืมอืม
ซึ่งเกมนี้ผมว่าวัดโบสถ์เขาก็เป็นทีมที่ลุยทีมที่เอา
ครับ
ผมว่าเกมนี้วัดโบสถ์น่าจะมาเอา3แต้มไปได้นะครับ
โอ้ เหรอฮะ
ครับผม
มองสกอร์คือ
2-0 ครับ
โอ้วัดโบสถ์ชนะ 2-0 เลยนะฮะ
ครับผม
พี่อาร์ตอย่าว่ากันนะครับแต่เพียงแต่ว่ากรณีวัดโบสถ์นี่ผมตั้งประเด็นไว้นิดหนึ่งแล้วกัน จุดอ่อนที่วัดโบสถ์ที่ผมเห็นนะผมว่าตัวเกมรับที่เป็นต่างชาติอะ
ครับ ครับ
อย่างฮาเมดกับมิกิ
ครับ
นะครับที่เป็น ต่างชาติผิวสีกับ ญี่ปุ่นเนี่ย
ครับ
ผมดูแล้วดูเหมือนเล่นยังไม่ค่อยเข้ากับทีมเท่าไหร่
ครับเหมือนไม่ค่อยเข้าขาแล้วก็
คือโอกาน่าคนเดียวเนี่ยโอเคอาจจะได้นะครับเล่นกับราเชนกุลคงอีกใช่ไหมฮะวีรพัฒน์มีกำไรอย่างเงี้ยนะฮะยังพอนั่นได้แต่เพียงแต่ว่าไอตัวเกมรับเนี่ยสิ
ครับ ครับผม ครับผม ครับ
ตอนที่เห็นสี่แควอย่างที่คุณโหน่งบอกว่าน่าจะชนะไม่ชนะเนี่ย
ครับ
นั่นก็นี้แหละ คือสี่แควก็ยังไม่คมพอไงนะ
ครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่างกรณีเนี่ยคือหมายความว่าถ้าเจอสไตล์การเล่นของโค้ชตุที่อาจจะวางแท็กติกมาดีเนี่ย
ครับ
อันนี้คือสิ่งที่น่าสนใจ
ครับ
นะแต่มองแล้วยังไงน่าจะออกที่วัดโบสถ์ 2-0 เนาะ
ใช่ครับครับ
อันนี้ลองดูแล้วกันนะครับนี่คือทั้งหมดของ
ครับ
6 คู่ นะครับของไทยลีก 3 หรือมังกรฟ้าลีกโซนเหนือ
ครับ
ทั้งเสาร์และอาทิตย์นะครับที่เรามา Preview ให้ทุกท่านได้คอยลุ้นคอยติดตามกันในสุดสัปดาห์นี้นะครับอาจจะขึ้นโปรแกรมให้เห็นอีกครั้งหนึ่งนะครับอ่ะนี่ก็คือเวลาหมดเวลาแล้วนะครับ
ครับผม ครับ
3 ทุ่มโอ้จริงๆนี่เกินเวลามาครึ่งชั่วโมงต้องขออภัยจริงๆนะครับแล้วก็เราจะกลับมาใหม่ในสัปดาห์หน้าแต่ที่แน่ครับวันพุธติดตามไลฟ์สดเกม
ครับ
FA คัพระหว่างสิงห์เหนือพบกับม.ประทุม FC
ครับ
ครับ
นะครับแล้วก็เสาร์อาทิตย์นี้ขอให้ enjoy กับเกมการแข่งขันฟุตบอลนะครับบอลม่วนๆสุดสัปดาห์นะครับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีคร
สวัสดี
สวัสดี
ับสวัสดี
ครับ
ครับทั้งสาม
ครับสวัสดี
สวัสดี
ท่านครับ
ครับ
ครับ